คุณให้ความสำคัญกับการทาครีมบำรุงขนาดไหน
รู้สึกว่ายังไม่ต้องดูแลเรื่องผิวก็ได้มั้งคะ ก็แค่ปี 4เองอะ
ก็อยากสวยแหละ แต่หลายขั้นตอนก็ไม่ไหว
สำหรับเราอะราคาไม่เกี่ยงนะ counter brand ก็ลองมาเยอะละ
ครีมที่ตอบโจทย์คืออะไร
จริงๆ ขอแค่ให้ดูเด็กอย่างนี้ไปตลอดก็โอเคแล้วปะคะ
ขอแบบจบครบในกระปุกเดียวค่ะ
ด้วยวัยอย่างเราอะขอแค่เห็นผลจริงก็พอ
รู้จัก nowso ไหม
nowso เหรอคะ อืม
nowso creamน้ำมันม้าทองคำเหรอ
nowso เหรอ
เราอยากให้คุณลอง รู้สึกอย่างไรหลังจากทดลองใช้ nowso
ตอนแรกที่เห็นส่วนผสมเป็น Golden Horse Oil นึกว่าทาแล้วผิวจะมันเหนอะหนะแต่พอทาจริงๆแล้วสบายผิว ผิวนุ่มชุ่มชื้นมาก
เอาจริงนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะสวยจบได้ในกระปุกเดียวจริงๆ happy สุดๆค่ะ
เจอละครีมในฝัน ลืมไปเลย counter brand
ถามทำไม ลองเลย
ไม่ต้องถามมากเลยค่ะ ตอนนี้แนะนำคุณแม่แล้ว
ง่ายๆ พี่ไม่ต้องโบท็อกละ
แล้วคุณล่ะ พร้อมเปลี่ยนแปลงไปกับเราหรือยัง